กินข้าวทุกคน อันนี้เป็นยำหมูยอนะคะ ยำหมูยอรสสาหร่าย ต้นหอม คะน้าค่ะ ถั่ว คะน้า ถั่ว กินกับขนมจีนค่ะ กินข้าวทุกคนหิวข้าวมากเลย ยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน นี่ผักเรา เห็นปะ อันนี้เราอยู่บ้านที่มาเลนะคะปีนัง ร้อน ทั้งวันไม่ได้กินข้าวค่ะ ของกินเราซื้อมาจากที่หาดใหญ่ที่ไทยค่ะ เราตุนมาเลยเพราะว่าเราอยู่คนเดียว อืม นี่คะน้า ผักเนาะ ผัก ถ้าใครชอบกินผักสดอ่ะต้องล้างให้ดีนะคะ ล้างเกลือสองรอบ ล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำไหล ครึ่งชั่วโมงอะค่ะล้างผัก อ๋อตั้งเลย แปลกๆอ่ะ เออ หิวข้าวมากทุกคน วันนี้ตื่นตีห้าครึ่งค่ะ แล้วก็ เก็บของ เก็บของในห้องนะคะ แล้วก็ แล้วก็รอคนเช่ามาประมาณเที่ยงค่ะ มา มา มาเซ็นสัญญาห้องเช่านะคะ จากนั้น จากนั้นขับรถกลับมาเลค่ะ เอ่อ เที่ยงครึ่งแล้วก็ทำธุระอะไรเสร็จก็ประมาณบ่ายโมง แวะซื้อของที่ตลาด ของที่ตลาด สองโมงก็ถึงที่หน้าด่าน จากนั้นก็ เราทำเอกสารเกี่ยวกับรถนะคะ ประมาณสิบห้านาที แล้วก็จอบพาสปอร์ตค่ะ แล้วมาถึงที่บ้านเอ่อประมาณห้าโมงนะคะ ห้าโมงมาเลก็คือสี่โมงไทย ก็คือใช้เวลาในการเดินทางจากด่านนอกมาถึงที่บ้านประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ เราขับรถเองค่ะ มาคนเดียวนะคะวันนี้ ไอ้ใบแก่ๆแบบนี้ เก็บไว้เอาต้มต้มมาม่า เราชอบกินก้านแข็งๆอ่ะ อืม กินแล้ว แต่เสียดาย อิ่ม กินวันละมื้อ ขมอะขมมะนาว เผ็ด อืม ยังใส่พริกเยอะมาก เก็บดีกว่า บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย